บ้านบ้านรีวิว พามาดูบ้านเดี่ยวชั้นเดียว ทำเลมทสประตู 1 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ ใกล้ถนน 304 ใครสนใจต้องหยุดฟังคลิปนี้เลยค่ะ เริ่มจากที่จอดรถที่นี่จอดรถได้ 2 คันค่ะ เขาทำหลังคามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเข้ามาด้านในตรงนี้ค่ะ ยังมีพื้นที่เหลือเอาไว้ปลูกต้นไม้เพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับบ้าน แล้วก็มีพื้นที่เหลือค่ะ อันนี้ยาวไปถึงข้างหลังเลยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในบ้านกัน เข้ามาภายในบ้านค่ะ อันนี้จะเป็น living room นะคะ เขาทำฝ้าหลุมมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วฝั่งนี้ดีไซน์วางทีวีได้เลยค่ะ วางโซฟาฝั่งนี้ แล้วตรงนี้เป็นโซนรับประทานอาหาร มีหน้าต่างบานใหญ่มาให้อีกหนึ่งบานค่ะ เชื่อมต่อกับห้องครัว โซนของห้องครัวเนี่ยเขาทำเคาน์เตอร์ครัวมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ มีซิงค์ล้างจานแล้วก็ตู้เก็บของไว้ให้ด้วย ออกไปข้างนอกตรงนี้ค่ะ เราสามารถต่อเติมเพิ่มได้เลย ยังมีพื้นที่เหลือนะคะ ถัดไปจะเป็นห้องน้ำรวมค่ะ ห้องน้ำรวมที่นี่ฟังก์ชันครบเลย จะมีอ่างล้างหน้า ชักโครกแบ่งส่วนเปียกส่วนแห้งด้วยกระจกใสแบบนี้ค่ะ แล้วปูกระเบื้องให้จรดเพดานเลย หลังนี้จะมี 3 ห้องนอน เดี๋ยวไปดูห้องนอนกัน เข้ามาที่ห้องนอนแรก ห้องนอนนี้นะคะ ไซส์ขนาดกำลังดีเลยค่ะ มีหน้าต่างมาให้อีก 1 บานนะคะ เอาไว้ออกไปรับลม อันนี้วางตู้โต๊ะเตียงได้ครบเลยนะ ห้องถัดไปอยู่ข้างๆกันเลยค่ะ ห้องนี้ขนาดจะเท่ากับห้องเมื่อสักครู่นี้เลยค่ะ มีหน้าต่างบานใหญ่มาให้อีก 1 บานนะคะ แล้วเราจะไปห้องสุดท้ายกันเป็น master bedroom แต่ก่อนจะไปนะคะ ตรงนี้มีหน้าต่างบานใหญ่มาให้ด้วย ห้องสุดท้ายเป็น master bedroom ค่ะ จะมีห้องน้ำในตัว เริ่มที่ห้องน้ำก่อนเลย ห้องน้ำที่นี่ฟังก์ชันครบทุกห้องเลยค่ะ มีอ่างล้างหน้า ชักโครกแบ่งส่วนเปียกส่วนแห้งด้วยกระจกใสแบบนี้ค่ะ ปูกระเบื้องให้จรดเพดานเลยนะคะ ถัดไปเป็นห้องนอน ในส่วนของห้องนอนเนี่ย ห้องกว้างวางเตียง 6 ฟุตได้เลย มีหน้าต่างมาให้อีก 1 บานค่ะ แล้วยังมีประตูบานใหญ่ออกไปข้างหน้าบ้านตรงนี้ เอาไว้ชมสวนหรือว่านั่งจิบกาแฟจัดปาร์ตี้ก็ได้นะคะ ใครสนใจบ้านหลังนี้ทักสอบถามบ้านๆเพื่อนแท้คนหาบ้านได้เลยค่ะ หรืออยากชมบ้านจริง นัดหมายล่วงหน้าเข้ามาได้เลยนะคะ